น้องเหนือสั่งห้ามกบปภัสรา ฉายแววความสวยตามรอยคุณแม่สำหรับเหนือดิศรยาเตชะไพบูลย์ บุตรสาวกบปภัสราเตชะไพบูลย์ และเอ๋พรหมเทพเตชะไพบูลย์ ที่ล่าสุดโดดมาเป็นแขกรับเชิญในละครที่คุณแม่เป็นผู้จัด ได้เจอคุณแม่คนสวยจึงถามทันทีว่า บุตรสาวมีแววเข้าวงการบันเทิงเหมือนคุณแม่ไหม เขาไม่ค่อยชอบค่ะ อันนี้ก็ค่อนข้างอ้อนวอนกันเยอะอยู่ อยากเล่นใสๆสบายๆ เราก็บอกว่าไม่ได้บุตรยังไม่ก็ต้องร้องไห้ฉากที่ใกล้จะตาย คำพูดสุดท้ายของบุตรจะสำคัญมาก สุดท้ายเขาก็ทำได้ ก่อนหน้านี้เขาเคยเล่นละครของเราแล้ว ให้เล่นเป็นคนในชุมชน ตอนนั้นยังเด็กอยู่และมาเรื่องนี้ซีนเดียว ทุกครั้งที่มาเล่นแม่ก็ต้องขอร้องกล่อม ยิ้ม เขาจะมีสตอรี่ของเขา เราก็ต้องฟังความคิดเห็นของเขาด้วย ว่าเขาชอบ ไม่ชอบ อยากเล่นหรือไม่อยากเล่น ที่สำคัญเราไม่บังคับบุตร กบว่าเขาคงไม่ค่อยชอบ ไม่ถนัดมากกว่า อย่างงานอีเวนต์เนี่ย นานๆเขาจะรับที ก็มีพวกเดินแบบ แต่สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเขาคือพ่อแม่ห้ามฝากแสดงว่าน้องเหนือซีเรียสกับคำว่าเด็กฝาก มากค่ะ เรื่องเด็กฝากเด็กเส้นอะไรก็แล้วแต่ ถ้าจะให้เขาไปก็ต้องด้วยตัวเขาเอง พ่อแม่ห้ามทั้งสิ้น ซึ่งเราก็บอกเขาเสมอว่าเราจะทำอะไรต้องทำด้วยตัวเราเอง เพราะคนเราจะเก่งก็ต้องเก่งด้วยตัวเอง จะเป็นเด็กเส้นเด็กฝากหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณไม่มีความสามารถ ไม่มีฝีมือ คุณไปอยู่ตรงไหนใครเขาก็มองเห็น สุดท้ายคุณก็อยู่ไม่ได้ด้วยแรงกดดัน แต่ถ้าคุณเก่งแล้วคุณมีความสามารถ คุณเดินเข้าไปได้ด้วยตัวเอง พ่อแม่ก็นั่งภูมิใจ เวลาคุณไปอยู่กับใคร อยู่กับส่วนรวม เขาก็ภูมิใจในตัวเขาเองว่าเขาทำได้ เหมือนอย่างที่เขาสอบเข้ามหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ได้ เราไม่ต้องทำอะไรเลย เขาบอกว่าหนูจะเข้าที่นี่ หนูทำเองทุกอย่าง แม่กับป๊าไม่ต้องยุ่ง ไม่ต้องห่วง เขาจะทำเองซึ่งเขาไม่เคยบอกเรา แม้แต่เรื่องคะแนนนะ เขาบอกว่าอยากเข้าที่นี่ก็จะทำให้ได้ เขาตั้งใจเรียนปริญญาตรีที่ไทย ส่วนเรื่องเมืองนอก เขาบอกไม่ต้องพูดกับเขาเลย ถ้าปอโทค่อยว่ากัน นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราชอบ เพราะเขามีความมุ่งมั่น เวลาทำอะไรเนี่ย ก็ทำให้ได้ แล้วเขาก็ยิ้ม เขาพูดเลยว่าถ้าพ่อแม่ไปบอกว่างานนี้ให้บุตรมาเดิน ให้บุตรมาเล่นละคร เขาจะบอกเลยว่าหนูจะไม่ทำเลยนะ ทุกครั้งเวลาที่ใครจะเข้า ให้เขาเข้ามาทำงานเนี่ย ต้องให้เขาไลน์เข้ามาหา และต้องส่งไปให้บุตรว่าแม่ไม่รู้เรื่อง และอีกอย่างเราก็พยายามคุยกับเขาเสมอว่า ให้บุตรจำไว้นะ ว่าแม่กับป๊าจะไม่ฝากอะไรให้บุตรทำ แต่บุตรต้องทำด้วยตัวเอง เพราะแม่จะรู้ว่าการทำวิธีการทำแบบนั้นเจ้าภาพงานก็จะอึดอัดใจ และบุตรก็จะไม่ทำอะไรด้วยตัวเอง